แต่ด่านเนี้ยไม่เคยได้ไม่เคยจับมงกุฎได้เลย
อันเนี้ยเคย ได้สองครั้งแต่ว่าหลังๆแม่งไม่ได้เพราะไม่เจอแต่โปร
โอ้ยอยู่หน้าด้วยว่ะ
โปรเยอะไอ้เหี้ย
อันเนี้ยเกินไปด่านเนี่ย
เอ้ยอยู่หน้าสองคนว่ะ
เออ การเราออกซ้ายนะการออกขวาไป
ไม่รู้อ่ะ ดู ลูกบอล
ไอเนี้ยโปรไอข้างหน้าเนี่ยโปร
รู้ไง
มันวิ่งไวเห็นปะ
โปรโปร โปรอะโปรจริง
เราจับหางมันไม่ทันเลยไอ้น่ะ
โอ้โหโปรจริงด้วยไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไวเลย
โอ้วิ่งไวจริงวิ่งไวจริงจริง
เกมนี้ก็มีโปรอะไรเนี่ยไม่สนุก
เอ้า เฮ้ยแต่มันผ่านค้อนไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
มันโง่อะ
เฮ้ยใครได้ปะ
โอ้โหไม่ใช่เราเอ้ยเราได้โอ้โห
ใครได้ปะ